อ้าว
ค่ะ ค่ะ วันนี้ไหว้
นะ
ไหว้พระที่ไหน
อ๋อมาครั้งแรกยังไม่ได้ไหว้เลย
ค่ะคือจะเป็นแบบย้ายเข้าห้องห้องนี้วันแรกเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ อาอยู่กันตั้งนานแล้วไม่มีอะไร
ค่ะแล้ว
อาเป็นคนยึดมั่น
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกเลือกเลิกวันนี้อะค่ะ
ก็วันเกิด
เอาวันนี้
ไม่ใช่
วันเกิด
อาอาเกิดวันอังคาร
เกิดวันอังคารอ๋อ
ไม่มีนัยยะเหรอ
ค่ะอย่างวันนี้ไหว้ที่ไหนบ้างอะคะ
ไม่มีอ่ะ
ไหว้เจ้าที่อย่างเดียวอย่างรอสี่
ว่าแล้ว
ไม่เอาเลิกรับมือม็อบหรือเปล่า
ค่ะ
ขอขออะไรท่านรัชกาลที่สี่ป่ะครับ
ขอให้บ้านเมืองสงบ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ช่องเจ็ดถ่ายไปก็ไม่ออกก็ไม่ใช่เหรอ นี่อาอาอาจะเล่าให้ฟังนะ
อ่ะ
ค่ะ
เขาสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนฝ่ายค้านตลอด ท่านนายกก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์ แล้ววันนั้นก็สัมภาษณ์อา อาก็ให้สัมภาษณ์หมด อาบอกเนี่ยถามเงี้ยมันฝากฝ่ายประชาธิปัตย์ แล้วก็ด่าอาว่า คุณเป็นขี้ข้า
ก็คือ
คุณทักษิณอาก็บอกเอาเพิ่งรู้เหรอลูกอาเป็นมาตั้งนานแล้ว แล้วมาประท้วงอะไรอา
ถ้าอย่างนี้เห็นเขาก็ออกมาตอบโต้อะ
ว่า
เหมือนล่าสุดเขาก็มีจดหมายเปิดผนึกออกมาประมาณว่าเอออย่างเงี้ยมันเป็นการเหมือนไม่กล้าทำเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ตลอด
ก่อนหน้านั้น
คนเดียวนี่แหละ
เออมีครั้งหนึ่งที่ใหญ่มากอ่ะ
เธอคนเดียวเพราะเธอคนเดียว
ได้ได้อ่านได้อ่านเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าเหมือนว่าท่านเหมือนการที่เลือกเลือกสิ่งที่ท่านบอกว่าอ่าถ้าเกิดเขาอยู่ก็จะไม่ตอบคำถาม
เด็กซะหน่อย
แน่นอนเพราะไปทะเลาะกันใหม่ทุกวัน มันต้องเชิงสร้างสรรค์ดิ ถามข่าวอะไรก็ได้
ฟ้องไหมครับฟ้องไหมครับฟ้องฟ้องคุณสมจิตไหมฮะ
แต่ถามแล้วทะเลาะเนี่ย
ไม่เอา
เป็นเป็นการแอนตี้สื่อแบบ
ลูก ไม่ ลูกหลาน ไม่มีพอถูกเยอะที่เหลือนี่กระสือนี่สนิทชิดชอบ นะ